โอ้เจ็บหัวเข่าเลย
สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับเด้อบ่าวชัยกินแซ่บ ชาแนล
ร้าน
มื้อนี้มารีวิวให้เพิ่นเด้อครับ
กคคตายว่ะ
นี่ครับ มีลูกค้าสองคนนะครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้ามาแต่ทางใดเนาะครับ
มาแต่บ้านนี่ละค่ะ
อ๋อ
บ้านโคกนกกระเต็น
ครับร้านเพิ่นแซ่บบ่ครับนี่ครับ
แซ่บครับลูกค้าประจำค่ะ
ครับผม
แนะนำเลยร้านนี้ร้านกขค
ราคาถูกอร่อย
ข้างวัดบ้านโคกนกกระเต็นนะคะเชิญทุกคนมารับประทาน
ครับ
รับรองว่าจะต้องกลับมาอีกแน่นอน
ชานมกล้วยหอม
เขายังบ่ได้เมนูอยู่ก่อนเลย
อู้แดดคักวะ
อันที่จิ้มเอาลงน่ะอีหยังฮะเมนูอะไรฮะที่มันเป็นนิดหน่อยนะที่มันเป็นสีน้ำตาลน่ะนะ
อะไร
เดี๋ยว
เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อครับเด้อถ้าชมคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ